สวัสดีครับก็มาแกะกัน ก็วันนี้ก็ มีของพัสดุมาส่งนั่นก็คือ นี่ครับ พอดี อยากได้แท็บเล็ตนะครับ สักเครื่อง เอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำอะไรต่างๆนานาก็เลยไปหาข้อมูลนู่นนี่นั่นดูนะครับก็เลย ไปเจอ ตัวนี้ที่ ขายในหน้าเว็บนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab S6 แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับจะเป็นรุ่น Wi-Fi จะ ใส่ซิมการ์ดไม่ได้นะครับประมาณนั้นแล้ว พอดีมันเป็นแบบช่วงโปรโมชั่นในช่วงเดือน มีนานะครับช่วงสั่ง Pre-order เขาก็จะแถม คีย์บอร์ด cover คีย์บอร์ดนะประมาณนั้นแหละมาให้ มูลค่าของ cover มันก็ประมาณ เกือบ 3,000 อ่ะประมาณนั้นก็เลย โดน <laughs> โดนไปก็มาดูข้างในกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ผมลองกรีดๆไปบ้างแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดออกมาแล้วก็จะเจอ bubble <laughs> กันกระแทกนะครับแล้วก็จะมี ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด แล้วก็ ตัวกล่อง Galaxy Tab S6 นะครับข้างล่างไม่มีอะไรก็เป็น bubble 2ชั้นนะครับกล่องก็จะพอดีกับตัวนี้มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงเอา คีย์บอร์ดก่อนแล้วกันเนาะที่ แกะดูง่ายหน่อย ตัวคีย์บอร์ด ก็ใส่ซองแบบกันลายกันกระแทกนั่นแหละอีกทีหนึ่ง ตัวคีย์บอร์ดก็จะ มีประมาณนี้ ก็ข้างหลังก็จะเขียนบอกว่า ตั้งได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะเป็น อะไรต่างๆนี่อันนี้คือจะบอกนะว่าภาษาไทยเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นภาษาไทยจริงๆไหม <laughs> พวกนี้ก็จะเป็นรอยปรุเนาะอันนี้คือตัวคีย์บอร์ด นะครับ มาก็มาแกะคีย์บอร์ดดูก่อนแล้วกันอันนี้เอาไว้ที่หลัง <laughs> แกะคีย์บอร์ดก็ มันก็จะมีรอยปุแหละ ก็บอกว่าให้แกะมุมนี้ นี่ แกะออกมาเลย ก็จะเป็นตัว cover keyboard นะครับอันนี้ไม่มีอะไร ตัว cover keyboard เนี่ยมันจะเป็น2ชิ้นนะครับโอ้ อันนี้ก็จะ อะไรเอ่ยเป็นคู่มือ ข้างในเนี่ยครับอันนี้คือ book cover แบบคีย์บอร์ดก็จะเห็นว่าเนี่ยพวกนี้จะเป็น แป้นภาษาไทยนะครับ page up down นู่นนี่นั่น สัมผัสดีนะสัมผัสดี อารมณ์สัมผัสเหมือน คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กอ่ะ ได้ยินเสียงไหม อันนี้ก็จะเป็น touchpad นะครับก็ ประมาณนี้ กดซ้ายขวานะครับคลิกซ้ายคลิกขวาคือกดลง ของ touchpad นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน pin อันนี้จะเป็น pin ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเป็น pin เป็น magnet อะไรติดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวปิดหน้าแล้วก็ ไว้สำหรับ ใส่ ตัวปากกานะครับประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นบานพับแบบสแตนเลสนะ มันจะเป็นล็อกเป็นบล็อกแบบ อย่างเงี้ย มีองศาที่แบบล็อกไว้ให้ในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้ พวกนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก แต่คีย์บอร์ดนี้คุ้มจริง เบานะ น้ำหนักใกล้เคียงกันเลย2อัน <laughs> แทนที่คีย์บอร์ดจะหนักกว่านะฮะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนั่นก็คือตัวพระเอกของเรา นี่ครับ Galaxy Tab S6 รุ่น Wi-Fi Wi-Fi <laughs> นะครับ กล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยว ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งอันนี้คือ กล่องด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ประมาณนี้ ความจุจะอยู่ที่128 กิกนะครับ ทับ Wi-Fi นะฮะขนาดก็267 มิลก็ประมาณ10 นิ้วเป็นจอเป็น10 นิ้วนะครับก็ ตัว display ก็จะเป็น ขนาด 2,560 คูณ 1,600 นะครับก็จะเป็นจอ Super AMOLED Display นะครับประมาณนี้ พวกข้อมูลต่างๆก็ มันออกมาสักพักแล้วนะเนาะก็สำหรับรุ่นมาตรฐานรุ่นGalaxy S6 Tab S6 รุ่นปกติที่มันออกมาก่อนหน้านั้นแล้วก็สเปคเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้นนะครับสเปคคร่าวๆเนี่ยกล้องมี2ตัวกล้องหลังกล้องหน้าบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้เป็นคำแนะนำต่างๆเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคเรามาแกะกัน มา กรีดแล้วแล้วก็มาเปิดกัน แน่นมาก มาดูกันข้างในว่ารุ่น Wi-Fi จะเป็นยังไงจะมีเหมือนกับ รุ่นปกติทั่วไปไหมนะครับ ก็จะเจอนี่ครับตัว แท็บนะครับ ต่อไปข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอันนี้ค่อยดู ในกล่องมีอะไรให้มาบ้างนั่นก็คือ สำคัญเลยตัวนี้ ก็คือ S Pen นะครับ S Pen ตัว S Pen เนี่ยก็จะ มีความยาวอยู่ประมาณ 14 เซน ประมาณ 14 เซนถ้าเทียบกับ ปากกาปกติทั่วไปนะครับ ดินสอก็ได้ เห็นไหม มันจะขนาดใกล้เคียงกัน แต่ S Pen รุ่นนี้จะเป็นแบบแบนๆหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้ S Pen แล้วก็ตัวที่เป็น อันนี้คือ ที่จิ้มซิม นะครับ มีที่จิ้มซิมแล้วก็ คู่มือ ที่พวกเราอ่านกันบ่อย อ่านกันไหมไม่รู้ <laughs> มีคู่มือแล้วก็ ต่อมา ตรงนี้ก็จะเป็น หูฟัง นะครับมีหูฟังแถมมาด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บหูฟังนี่ไม่มีอะไร หูฟังก็จะมีเนี่ยครับเป็นแบบ in ear in ear ก็จะ มี แต่ละขนาดแถมมาให้นะครับแล้วก็หูฟังชุดนี้จะเป็น สีดำ หูฟังสีดำ หัวต่อจะเป็นแบบ Type C นะครับ หัวต่อจะเป็นแบบ Type C ต่อมาก็จะเป็น อะไรอีก ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น คีมนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นคีมหนีบ หนีบหัวปากกาก็จะมีไส้ มาให้เปลี่ยน2สีก็คือสีเทากับสีดำ อย่าง ละตัวนะครับอย่างละหัวประมาณนี้อันนี้คือ ตัวหนีบเอาไว้สำหรับเปลี่ยนหัวปากกานะฮะ ตัวนี้ ก็จะเป็น อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ fast charge ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะครับ9โวลต์ 1.6 แอมป์5โวลต์2แอมป์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้อะไรเท่าไหร่หรอกแต่ก็เป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะฮะ <laughs> มีอะไรอีกไหม อันนี้ ก็จะเป็น สายชาร์จนะครับเป็น USB Type C แล้วก็ เป็น USB ปกตินะครับ ก็ตัวข้างในกล่องนะครับก็จะมีหนึ่งคือ เข็มจิ้มซิมแล้วก็คู่มือนะครับต่อมาก็จะเป็น ที่เปลี่ยนหัวปากกา มี หูฟังที่เป็น Type C แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวที่เป็น แบบ Type C แล้วก็อะแดปเตอร์ Fast Charge นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว พระเอกของเรานั้นก็คือนี่ครับ ตัวแท็บ นะเดี๋ยวเรามาดูตัวแท็บกันว่า ตัวแท็บเป็นยังไงผมยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวมาดูกัน ก็มาดูตัวแท็บกันแล้วนะครับก็ขอแกะเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ ซองมันจะเป็นซองเหมือนกระดาษสาประมาณนั้นแหละแกะด้านข้างแล้วก็เปิดดีกว่า ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็น สีเทานะครับผมสั่งมาเป็นแบบสีเทา ว้าว สัมผัสดีนะเป็นเหมือนอลูมิเนียมอ่ะ โอเคนะดี ฟึบ จอ ดำเมี่ยมเลย ประมาณนี้ ขอบบางมากขอบบางมาก เหมือนด้านข้างอ่ะมาดู ตัวด้านข้างกัน ด้านข้างก็จะเป็นพินอันนี้สำหรับด้านล่างเนาะอันนี้จะเอาไว้สำหรับเหมือนแม่เหล็กเขามาล็อกตรงเนี้ยแล้วก็พินเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อคีย์บอร์ด ด้านล่างก็จะเป็น ลำโพง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเป็น ช่อง USB Type C ก็จะไม่มี หูฟัง 3.5 เขาก็เลยแถมไว้ตัวที่เป็น Type C มา ลำโพง นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตัวที่เป็น ลำโพง ตัวฝั่งนี้ก็ช่อง ใส่ซิม แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Wi-Fi ก็อาจจะมีแค่ ตัวที่เป็นสำหรับใส่ memory เพิ่มนะครับเดี๋ยวมาดูกัน มันก็จะเขียนแค่ว่า micro SD ก็ใส่แค่ micro SD ฝั่งนี้ก็คือ เขาบล็อกมาไว้อะบล็อกไม่ให้ใส่อะ <laughs> ฝั่งนี้จริงๆมันก็จะเป็น นาโนซิมเนาะประมาณนี้นาโนซิม รุ่น Wi-Fi ก็คงไม่มี คือถ้าถามว่าใส่ได้ไหมมันก็คงใส่ได้แหละคงไม่มี แต่มันจะไม่มีตัวอ่านซิมนะครับก็คงไม่มีตัวอ่านซิมก็จะใส่ได้แค่ ตัวไมโครนะครับก็ใบข้างบน ก็จะมีเนี่ยครับ ก็จะมีหูฟังก็จะมีลำโพงไม่ใช่หูฟัง <laughs> ลำโพงอีกชุดหนึ่งคือตัวนี้เนี่ย Tab S6 เนี่ยก็ลำโพงจะเป็นแบบ ตัวลำโพงจะมีแบบ4ฝั่งก็คือ1 2 3 4เป็นแบบสเตอริโอออกทั้งหมดเลยนะครับ กล้องนี่กล้องให้มา2ตัวประมาณนี้ กล้องหน้านะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองต่อ อ่ะนี่ปากกา ตัวปากกานะครับ ตัวปากกาก็จะมีแม่เหล็กในตัวนะครับ มีแม่เหล็กมี Tab S6 ก็มีแม่เหล็ก ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบเอาไว้สำหรับแบบตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะ ถ้าแบบอย่างนี้ มันก็จะสามารถดูดกันได้ประมาณนี้ เวลาติดนะครับ Book cover นี่อันนี้ยังไม่ได้แกะ ก็จะมาติดประมาณนี้ ข้างหลัง ข้างหน้าโอ้ตายเลย <laughs> มือเย็น นี่ครับ book cover เขาว่าจะติดผมโอ้ดูดตึ๊บเลย ดูดูดู <laughs> ดูอีกที โอ้โหโดยที่ไม่ต้องเล็งหาเลยแค่แบบเอามาใกล้ๆมันก็ดูดตึ๊บเข้าเลยแล้วก็ เสร็จ ว้าว ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ภาพรวมของ Galaxy Tab S6 นะครับ รุ่น Wi-Fi ที่สั่งจองล่วงหน้า ในช่วงเดือนมีนานะครับ ก็จะแถม ตัว cover ที่เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นใช้งานเป็นอะไรยังไงเดี๋ยว จะอาจจะนะ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรทำอาจจะมาอัดคลิปแล้วก็ รีวิวให้ฟังว่าโอเคมันใช้งานเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ส่วนตัวนี้ สำหรับ Galaxy Tab S6 รุ่น Wi-Fi นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Dislike ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับคราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ แห้ง <laughs> โอเค งดวิ่งช่วงโควิด ก็หาอะไรทำไปเรื่อยแล้วครับ ก็ ไปแล้วนะครับสำหรับคราวนี้ก็ สวัสดีครับ